ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้แล้วไปเทรด FOREX คุณล้างพอร์ตแน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Tata Satayu จะพาทุกคนมาเรียนรู้ในเรื่อง PIP และ POINT นะครับ PIP กับ POINT ก็คือหน่วยนะครับในการวัดว่าราคาของกราฟที่เราเรียกว่า FOREX เนี่ยหรือค่าเงินนะครับต่างๆเนี่ยมันวิ่งไปได้กี่หน่วยกี่จุดนะครับกี่เท่าไหร่นี่แหละ สมมุติว่าส้มเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นผลใช่ไหมครับ เงินก็จะมีหน่วยเป็นเงินไทยเป็นบาทใช่ไหมครับดอลลาร์ก็จะมีหน่วยเป็น USD อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า PIP กับ POINT เนี่ยก็คือจะเป็นหน่วยในการวัดในการที่เราจะเทรดกันนั่นเอง แต่ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่อง PIP กับ POINT เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่าที่เราดูกันที่เราเสาะหาสัญญาณนะครับที่เราไปเทรดตามสัญญาณคนอื่นเนี่ยก็จะมีพวกที่แบบให้สัญญาณมาเนาะว่า buy ที่ 1,900 เหรียญ TP ที่ 1,910 เหรียญหรือ Stop Loss ที่ 1,905 เหรียญประมาณนี้ครับมันก็จะมีบอกมาใช่ไหมว่า TP กี่จุด Stop Loss กี่จุด แล้วบางคนเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าจุดหนึ่งคืออะไรนะครับ วัดจุดยังไงจะตั้ง TP Stop Loss ยังไงนะครับ ก็อาจจะไม่รู้อาจจะไปวางมั่วๆนะครับหรือจะไปคีย์ในคอมก็อาจจะถูกมา แต่ว่ายังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับ ซึ่งในกรณีที่เลวร้ายก็คือเราจะไม่สามารถรู้ได้ว่า RR ของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ คือวัด risk reward ratio ไม่เป็นนะครับ เราก็ต้องรู้ไว้ว่าจุดกับ point เนี่ยวัดยังไงนะครับ เราสามารถเอาเรื่องนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ยังไงในการเทรดได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอบอกกันว่าคู่ forex ที่เราเทรดกันเนี่ยที่เป็นค่าเงินหลักๆนะครับ พวกดอลลาร์ ยูโร ปอนด์ออสซี่นะครับ คู่เงินพวกนี้จะมีจุดทศนิยมอยู่ที่ 5 ตำแหน่งนะครับ ส่วนทองเนี่ยจะมีจุดทศนิยมอยู่ที่ 3 ตำแหน่งนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างแค่ 2 เคสนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเคสที่ผมถนัดนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเคสไหนที่เพื่อนๆสงสัยเนี่ยก็มาเม้นด้านล่างนี้นะครับแล้วผมก็จะมาพิมพ์ตอบให้เพื่อนๆอย่างละเอียดแบบถี่ถ้วนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ คู่เงิน forex หลักที่เราเทรดกันเนี่ยจะมีจุดทศนิยมอยู่ 5 ตำแหน่งใช่ไหมครับ ซึ่ง 5 ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยหมายความว่านับจากขวาสุดนะครับ ขวาสุดเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เราจะเรียกว่า point นะครับ point เนี่ยภาษาไทยก็แปลว่าจุดใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาที่เราได้ยินใครบวกกันว่า TP 50 จุด TP 100 จุดกำไร 1,000 จุดอะไรเงี้ย แบบเนี้ยคือทศนิยมตำแหน่งสุดท้ายนะครับ แล้ว PIP คืออะไรครับ PIP ก็คือจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นับจากขวามือมานะครับ ก็จะเลื่อนมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเทียบสมการกันแล้วเนี่ย1 PIP เท่ากับ 10 จุดนะครับ หรือ1 PIP เท่ากับ 10 point นั่นเอง ซึ่ง PIP กับ point เนี่ยมันต่างกันแค่ทศนิยมเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลายๆคนไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยอาจจะมองว่า1 PIP คือ 1 จุดนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูไปเทรดไปบอกสัญญาณหรืออะไรกันเนี่ย แล้วเรามาลองคำนวณผิดเนี่ย เราเสียหายได้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องหลอดมีเรื่อง leverage มาเกี่ยวข้องกันอีกนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้เรื่องจุดกับ PIP ผิดเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะใส่หลอดผิดได้เลยนะครับ แล้วก็ถึงขั้นเลวร้ายที่จะทำให้เราเนี่ยล้างพอร์ตได้เลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ควรจะรู้ไว้แบบให้ชัวร์แน่นอนดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสาธิตนะครับว่า PIP กับ POINT เนี่ยดูยังไงแล้วเวลาสมมุติว่าที่คนอื่นบอกว่าราคาเนี่ยเคลื่อนที่ไปกี่จุดเคลื่อนที่ไปกี่ PIP นะครับมันดูยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าต่างของทองนะครับ แล้วก็กราฟของ EUR USD นะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตเปรียบเทียบกันแค่ 2 กราฟนี้เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะรู้ 2 กราฟนี้เนี่ยกราฟอื่นก็ไม่ยากแล้วนะครับ ต้องขอบอกอย่างที่ตอนแรกบอกนะครับว่าคู่เงินพวกหลักๆเนี่ยจะมีจุดทศนิยมอยู่ 5 ตำแหน่งใช่ไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปไกลๆหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้fix เรื่องของราคาได้นะครับ ถ้าเกิดผมรีวิวในตัวของกราฟล่าสุดเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมึนงงเป็นสักหน่อยหนึ่งนะครับ สมมุติว่าราคาล่าสุดเนี่ยมันอยู่ตรงที่หน้าที่นี้นะครับ 1.21100 แล้วราคามันเคลื่อนที่ไปที่ 1.21173 นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันวิ่งไปกี่จุดหรือกี่ pip นะครับ อย่างที่บอกครับว่าจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 5 ท้ายสุดนะครับ นับจากขวามือ จะเรียกว่าจุดหรือ point นะครับ เนี่ยจุดหรือ point นะครับ แล้วตำแหน่งถัดไปเนี่ยก็คือ pips ไหมครับ ผมจะขอเริ่มจาก point ก่อนนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ราคาของ EUR USD นะครับ เคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง 73 จุดนะครับ หรือ 73 point นั่นเอง ถ้าเกิดเทียบเป็นหน่วย pip ก็คือเคลื่อนที่ไป 7.3 pip นะครับ เดี๋ยวลองอีกตัวอย่างหนึงนะครับ สมมุติว่าผมเปิด sell เนี่ย แล้วผมก็จะ TP ประมาณนี้แล้วกันนะ จะได้ไม่งง เราก็มาดูกันว่าเราจะ take profit ที่จุดนี้เนี่ย มันต่างจากจุดที่เราเปิดออเดอร์เนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราเปิดออเดอร์ที่ตรงนี้เส้นสีฟ้านะครับ แล้ว take profit ที่จุดนี้ แล้วก็เอาเลขข้างหลังเนี่ยมานับนะครับ เลขนี้คือ 100 ใช่ไหมนับที่มันดูถ้วนๆนะครับ100 ตรงนี้แล้วตรงนี้มันเป็นเลขอะไรครับ 031 ประมาณ 31 นะครับ ถ้าเราเอาเลข 100 เนี่ยมาลบ 31 ก็จะได้ 69 ใช่ไหมครับ 69 เนี่ยก็จะไปอยู่ในเลขหลังสุดนะครับ นับจากหลังสุดก็จะได้เป็น 69 ก็คือถ้านับเป็น point เนี่ยก็คือเป็น 69 จุดนะครับ หรือ 69 point แต่ถ้าเกิดเป็น pip เนี่ยก็จะเป็น 6.9 pip นะครับ ส่วนทองนะครับจะค่อนข้างสับสนมึนงงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรผมจะอธิบายว่ามันทำให้เราเนี่ยสับสนได้ยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกราฟไปเหมือนกันเนาะ สมมติตอนนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ 1,869 ดอลลาร์นะครับทอง เปิดราคาที่ 1,869 เหรียญนะครับ แล้วจะไป stop loss ที่ 1,869.684 เหรียญนะครับ อย่างที่บอกว่าทองเนี่ยจะมีจุดทศนิยม 3 ตำแหน่งเนาะเป็นหลักนะ แต่ว่าบางโบรกเกอร์เนี่ยจะให้จุดทศนิยมมาแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ แต่ว่าวิธีการนับเนี่ยเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าโบรกนี้ให้มา 3 ตำแหน่ง เราก็นับเลยว่า stop loss กี่จุดก็คือเอานับไปเลขถ้วนๆนะครับ นับตั้งแต่เลข 9 ก่อนเพราะเลข 9 มันเหมือนกันเนาะก็เป็นเลข 9,000 กับ 9,684 นะครับ เมื่อลบกันแล้วเนี่ยจะได้เป็น 684 เนาะ ดังนั้น 684 เนี่ยเมื่อนับจากหลังสุดมานะครับ ก็จะได้เป็น 684 จุดนะครับ หรือ 684 point แล้วถ้านับเป็น pip เนี่ยจะได้เป็น 18.4 pip นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไป take profit ที่ประมาณนี้นะครับ เป็นเส้นสีเขียวจุดนี้ 9,000 ตั้งเนาะเป็น 9,000 เลขถ้วนๆนะครับเพื่อจะได้ไม่งง เอามาลบกับ 8539 นะครับ 9,000 ลบกับ 8539 นะครับ จะได้เป็น 461 นะครับ ถ้าเป็น 461 เนี่ย ก็จะได้เป็นจำนวน 461 จุดนะครับ หรือ 461 point แต่ถ้านับเป็น pip ก็จะเป็น 46.1 pip นะครับ แต่ถ้าเกิดบางโบรกเนี่ยมันปิดทศนิยมตำแหน่งสุดท้ายนะครับ อย่างเส้นสีแดงเนี่ย ถ้ามันปิดอย่างนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นเป็น 1,869.8 pip นะครับ ถ้าเกิดมันเปิดมาเนี่ย เราก็สามารถนับเป็นจุดได้เนาะ แต่ถ้าเกิดมันไม่เปิดมาเราจะนับเป็นจุดยังไงนะครับ ก็นับเป็นปัดเป็นเลขถ้วนไปเลยนะ เลขทศนิยมตำแหน่งที่3เนี่ยเราก็ตัดไปให้มันเป็นเลข0เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น 1,869.680 point นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนอาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับมันหน่อยนะครับ ว่า pip กับ point เนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจกันมากขึ้นอย่างเป็น GBP USD แล้วกันนะครับปอนด์ดอลลาร์นั่นเอง สมมุติว่าผมมีราคาอยู่ตรงนี้นะครับ 1.35134 นะครับ โอเค แล้วเราเนี่ยจะไป take profit ที่ตรงนี้แล้วกันนะ นี่โอเค ตรงนี้เส้นสีเขียว stop loss ที่ตรงนี้ สีแดงตรงนี้ นับยังไงนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับ stop loss นะครับ คือ 1.34673 ราคาเปิดที่ 1.35134 นะครับ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ง่ายนะครับ คือตัดจุดออกไปให้หมดนะครับ ตัดจุดเนี่ยที่เห็นราคาอยู่ตรงนี้ตัดไปให้หมดแล้วนับเป็นเลขถ้วนๆเลยนะครับ เป็น 135134 ลบกับ 134673 นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 461 นะครับ ซึ่ง 461 เนี่ย จะนับเป็นจุดนะครับ เป็นจุดหรือ point นะ ส่วนถ้าเป็น pip เนี่ย เราจะเพิ่มจุดไปณจุดหนึ่งก็คือ 46.1 pip นั่นเองนะครับ Take profit เรานับยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาเปิดออเดอร์ตั้งก่อนนะ เป็น 135134 ใช่ไหมครับ ลบกับ 136066 นะครับ ลบมาแล้วได้เท่ากับ 932 นะครับ ซึ่งหน่วยก็คือจุดหรือ point นั่นเอง แต่ถ้าเกิดนับเป็น pip เนี่ย ก็จะเป็น 93.2 pip ก็นี่แหละครับวิธีการนับจุดกับ pip นะครับ แล้วมันสำคัญยังไงก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าเราจะสามารถที่จะรู้ RR เนี่ย reward risk ratio เนี่ยได้นะครับ ก็มาลองเทียบดูเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราใส่จุดหรือตำแหน่งผิด เราก็อาจจะได้ risk reward ratio ที่มันไม่ตรงนะครับ หรืออาจจะเปิดออเดอร์ที่ผิดพลาดไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เล่นเป็นเทรดแนว swing trade เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าเราดูจากกราฟนะครับ แล้วก็ตีจากแนวรับแนวต้านที่เราใช้ตามองเห็นเนาะแต่ถ้าเกิดพวกที่เป็น Scalping นะครับแบบผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหากับเรื่องนี้มากถ้าไม่รู้เรื่องนี้นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากเวลาที่ผมจะเทรดนะตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าผมต้องใช้ความว่องไวนะครับต้องใช้การคิดวิเคราะห์คือมองปุ๊บตัดสินใจเลยว่าออเดอร์เนี่ยจะเข้าหรือไม่เข้าดีมันคุ้มค่าที่จะเข้าหรือเปล่านะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆในการเทรดนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่อง PIP กับ POINT นะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าสงสัยว่า stop loss ตรงไหน take profit กี่จุดกี่ pip เนี่ยก็สามารถที่จะเม้นด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วผมก็จะตอบให้ทุกคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอยติดตามช่องของ Tata Satayu มาตลอดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เปิดเป็นเพจของ Facebook นะครับชื่อเพจชื่อว่า Bull and Boy นะครับและยังมี Instagram นะครับในชื่อ account ว่า Bull and Boy เหมือนกันนะครับสะกดว่า bull underscore and underscore boy นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปติดตามบทความดีๆนะครับได้จากทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับเพียงแต่ว่าทาง Instagram เนี่ยผมจะมีลงสตอรี่นะครับการเทรดของผมเนี่ยทุกๆวันนะครับอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเทรดเริ่มต้นจาก 500 เหรียญนะครับเป็นการเริ่มต้นปั้นจากทุนน้อยๆนะครับแค่ 500 เหรียญเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าผมก็สามารถที่จะปั้นเงินน้อยๆเนี่ยขึ้นมาเป็นเงินใหญ่ๆได้นะครับโดยใช้ทุนแค่เพียง 500 เหรียญเท่านั้นเองและผมก็จะอัปเดตทุกๆวันนะครับว่าเหตุการณ์พอร์ตของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับวันไหนที่ขาดทุนล้างพอร์ตเนี่ยผมก็จะเอามาลงให้เพื่อนดูนะว่าผมล้างพอร์ตเพราะอะไรนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมเอากำไรจากพอร์ตที่มีความเสี่ยงต่ำมาเล่นนะครับไม่ได้เอากำไรจากพอร์ตที่มีความเสี่ยงสูงเนาะ เพราะว่า 500 เหรียญเนี่ยเป็นเพียงเงินก้อนหนึ่งนะครับที่ผมได้กำไรมาจากพอร์ตหลักของผมนะครับแล้วซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราใช้โมเดลในการเอากำไรจากพอร์ตหลักๆนะมาเล่นเนี่ยความเครียดเนี่ยจะหายลงไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะไม่เครียดนะครับถึงจะเครียดก็เครียดน้อยลงนะครับเพราะว่าเงินที่มีอยู่ในตัวเราทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงที่สูงมากๆนะครับเราเป็นเพียงแค่เอากำไรเนี่ยมาเทรดให้เพิ่มผลกำไรให้มันมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามเพจกับช่อง YouTube แล้วก็ Instagram ของผมด้วยนะครับถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ในทาง Facebook กับ Instagram แน่นอนนะครับวันนี้ผม Tata Satayu ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ